เมื่อธรรมศาสตร์ <coughs> อายุ ห้าสิบสอง ปี แม่โดมได้ส่งลูกหลานมาปักหลัก สร้างบ้านสร้างเรือนที่ศูนย์รังสิต ซึ่งเป็นทุ่งนาขนาดใหญ่ ชาวบ้านเคยทำนาและบริเวณด้านหน้าของมหาลัย เป็นที่ดอนซึ่งชาวบ้านเรียกว่าดอนหมาขี้รถ อยู่จนขณะนี้ แม่โดมอายุ แปดสิบ ปี ในขณะที่ศูนย์รังสิตอายุ ยี่สิบแปด ปี ถ้าเป็นคนก็เปรียบได้เป็นหนุ่มสาวเต็มตัวแล้ว ที่นี่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย อย่างไรก็ตาม เอ่อ ขอให้พวกเราช่วยกัน ประคับประคองและอบรมบ่มเพาะ ลูกแม่โดมให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ ดังที่ศิษย์เก่านวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เคยให้บทกวี แก่นักศึกษาศูนย์รังสิต ลูกแม่โดมรังสิตสถิตสถาน กระแสทานธรรมศาสตร์ไม่ขาดสาย ปลูกต้นกล้าแห่งธรรมให้กำจาย เหลืองแดงรายให้ประจักษ์รักประชา